สวัสดีคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวตัวละครพี่ตื่นนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งอยากจะบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรา หลับปุ๋ยเลยวะเฮ้ยโอเคเดี๋ยวทำการปลุกขึ้นมาก่อนนะครับปลุกขึ้นมา นะครับผมนะอย่าอู้อย่าอู้สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดถึงเกี่ยวกับสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมในแมปนี้กันนะครับผมนะว่ามันมีประโยชน์สิ่งสำคัญยังไงนะครับผมนะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยแต่ก่อนไปอย่าลืมนะครับผมนะที่ Bajodshop มีไก่ตัน map Fisch นี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนั่นเองดีครับไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมนะพูดมาเยอะแล้วโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะคุณผู้ชมดูทางขวาล่างนะครับผมนะอันแรกคือสภาพอากาศนั่นเองนะครับผมนะว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้คือไม่มีเมฆนะฮะแล้วก็อันนี้คือทางด้านของเวลานะครับผมนะนี่เป็นเวลากลางวันไม่ใช่กลางวันกลางคืนนะครับผมนะฮะทางขวาสุดเนี่ยนะครับผมนะเป็นทางด้านของฤดูกาลนั่นเองนะครับผมนะฤดูทั้งหมดในเกมนี้นะครับผมนะมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งเลยฤดูใบไม้ร่วงเองพูดลิ้นพันฤดูใบไม้ร่วงครับผมนะก็คืออันนี้เลยนะครับผมนะฮะมันจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับผมนะหรือว่าพี่จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนี่คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับผมนะก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือเขียวชอุ่มนะครับคุณผู้ชมต่อมาเป็นทางด้านของ summer นะครับผมนะ summer ก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็จะเป็นฤดูใบไม้แบบเขียวๆแบบนี้แต่เหมือนจะประมาณว่าแบบลมแรงนิดหนึ่งนะครับผมร้อนๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าใบไม้ไม่เปลี่ยนสีมากนะครับผมนะอาจจะเพี้ยนนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ว่าเป็นสีเขียวอยู่นะครับคุณผู้ชมและสุดท้ายนะผมนะก็คือฤดูหนาวนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีหิมะตกแบบนี้เลยนะฮะมีพื้นเป็นสีขาวด้วยนะครับผมนะบอกเลยว่าฟินฝุดๆเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับ Blox Fruits นิดนึงนะครับผมนะถ้า Blox Fruits ของเรานะครับผมนะมีสภาพอากาศแบบนี้ก็คงจะดีไม่น้อยนะฮะแต่มันไม่อัปเดตนานแล้วด้วยนะครับผมนะนี่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยฤดูกาลนะครับผมนะมีผลแค่ 40% ของเกมนี้นั่นเองนะครับผมนะคือมันไม่ถึง100ถ้าถึง100จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราตกปลาฤดูหนาวเนี่ยก็จะได้แค่ปลาฤดูหนาวถูกไหมฮะแต่ว่าบางทีมันก็มีได้ฤดูร้อนบ้างฤดูใบไม้ผลิบ้างฤดู summer บ้างอะไรประมาณนี้นะครับคือจะบอกว่ามันมีผลแค่ 40% เท่านั้นนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนะมันขึ้นอยู่กับดวงของเราล้วนๆเลยนะครับผมนะถ้าเบ็ดมึงดีมึงก็ตกได้อะครับผมน้องๆแต่ถ้าเบ็ดไม่ดีเด็กไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไม่ค่อยโหดเลยครับผมนะก็จะประมาณว่าแบบตกได้แต่ขยะอะไรอย่างงี้นะคุณผู้ชมสรุปตามนี้แล้วกันนะครับผมนะก็คือฤดูกาลเนี่ยมีผลแค่ 40% ของเกมนี้นั่นเองนะครับผมนะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราขนาดนั้นโอเคจบไปเรื่องของฤดูกาลนะครับผมนะต่อมาเป็นทางด้านของเวลากันบ้างนะครับผมนะก็คือกลางคืนแล้วก็กลางวันถูกไหมฮะกลางวันเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยปลามันจะอยู่น้ำลึกนะฮะเราจะตกไม่ได้ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะแต่ถ้าพูดถึงในเกมเนี่ยกลางวันก็เหมือนกันนะครับผมนะก็คือจะไม่สามารถจับปลา ตัวใหญ่ๆหรือจับปลาตัวแร่ๆอะไรประมาณนี้ได้เลยแต่ก็มีโอกาสได้อยู่เพราะว่าปลาบางตัวเนี่ยมันโผล่มาพ้นน้ำถูกไหมฮะก็คือมันอยู่ที่ดวงมึงอะบางทีเนี่ยกลางวันนะครับผมนะก็มีโอกาสจับได้ปลาดีๆจับได้ตัวใหญ่ๆนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปลาตัวใหญ่ๆหรือว่าปลาแร่ๆเนี่ยจะโผล่มาในตอนเวลากลางคืนนั่นเองนะครับผมนะกลางวันก็คือจับได้แค่บางชนิดบางตัวนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะจับได้ในตอนเวลากลางคืนซะมากกว่านะครับผมนะฮะยกตัวอย่างนะครับผมนะในสมุดปลาก็คือจะมีบอกไว้เลยนะครับผมอย่างปลาตัวนี้นะครับผมนะออกหากินในเวลากลางคืนนะครับผมนะโอกาสได้เนี่ยจะได้ในเวลากลางคืน มากกว่ากลางวันนั่นเองนะครับผมนะแต่ถามว่าเฮ้ยกลางวันผมก็ตกได้นะพี่ใช่นะครับผมนะฮะอย่างบางคนเขาก็ชอบนอนกลางวันบางคนเขาก็ชอบนอนกลางคืนไงมันก็เหมือนกันนะครับผมนะก็คืออยู่ที่ดวงอยู่ที่เบ็ดมึงอะนะครับผมนะถ้าเบ็ดดีนะครับผมนะก็ไม่ต้องไปสนอะไรเลยนะครับผมนะกลางวันกลางคืนมึงตกไปเถอะนะครับผมนะแต่ถ้าเบ็ดไม่ดีแนะนำว่าตกกลางคืนดีกว่านะครับอันนี้ขอแถมนิดนึงนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยสามารถเร่งเวลาได้นั่นเองนะครับผมนะเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนหรือถ้าไม่ชอบกลางวันก็สามารถเลือกเป็นกลางคืนได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็คือด้วยไอเทมชิ้นนี้ครับ Sundial นะครับผมนะฮะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมนะเป็นโทเทมในการเร่งเวลานั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้พี่ไม่ชอบกลางคืนเลยพี่ชอบกลางวันมากกว่าพี่ก็สามารถกดรีได้นะครับแบบนี้ครับปึ้ง นะครับผมนะไม่รอไม่ถึงประมาณสัก5วิเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปจากกลางคืนเป็นกลางวันแล้วนะครับแบบนี้ฮะรอฮะพระอาทิตย์กูยังไม่มานะครับผมแต่น่าจะหลับเพลินหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วนี่นี่เช้าว่างแล้วนะครับผมนะโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นกลางวันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถ้าใครไม่ชอบฝนตกไม่ชอบหมอกไม่ชอบเมฆเนี่ยผมนะก็สามารถกดรีได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะแบบนี้ครับ ปึ๊บตอนนี้เป็นทางด้านของเคลียร์หมอกหรือไม่มีเมฆนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวดูซิว่าคืนนี้จะมีหมอกหรือเปล่านะฮะ ฝนตกไหมไม่ตกนะครับผมนะฮะโอเคเอ้ยเป็นโอ้โหกูรีเป็นออโรราได้ยังไงวะเนี่ยนะครับผมนะน้องพี่จะอธิบายแบบนี้เนี่ยผมนะคุณผู้ชมเห็นท้องฟ้าหรือเปล่าที่เป็นออโรราสีเขียวๆฟ้าๆแบบนี้นะครับผมนะนี่คือแสงเหนือนะฮะก็คือถ้าเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เนี่ยนะครับผมนะหรือว่าสภาพอากาศแบบนี้จะเป็นการคูณนะครับผมนะทำให้ปลานะครับระดับสูงๆนะครับผมนะมีโอกาสออกง่ายขึ้นหรือว่าตกง่ายขึ้นในเวลากลางคืนนั่นเองนะครับดูฮะเห็นไหมฮะตกตัว mythic ได้เลยนะครับผมนะฮะจุ่มเบ็ดคือได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะแต่ถามว่าบ่อนี้ดีไหมก็ดีแหละฟาร์มเวลดีมากเลยตัวบ่อนี้นะ <laughs> นี่นะครับผมโอ้โห 8,400 เลยคุณผู้ชมดูดิฟาร์มเวลอย่างดีนะฮะในฉบับแบบออโรราอะไรเงี้ยครับก็คือฟาร์มเวลดีมากนะครับผมนะถ้าใครตกเบ็ดในคืนออโรรานั่นเองนะฮะ ไอ้เหี้ยแม่งฟุกเปิดได้เฉยเลยกูงงเลยนะคุณผู้ชมอะ โอเคสว่างพอดีผมนะเรามาพูดถึงเกี่ยวกับสภาพอากาศกันต่อก็แล้วกันนะครับผมนะก็คือมีทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะครับผมนะ1คือออโรราเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมนะก็เป็นการทำให้ปลานะครับผมนะระดับ mythic เนี่ยออกมาง่ายขึ้นหรือว่าตกง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ2นะครับผมนะก็คือเรื่องของ clear นะครับผมนะหรือว่าไม่มีเมฆนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นการที่เราแบบว่ามองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับผมนะได้สว่างจ้าหรือว่าชัดแจ๋วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ3ฝนนะครับผมนะก็คือเป็นสภาพอากาศที่เรียกว่าฝนตกทำให้วิวทิวทัศน์หรือว่าทัศนียภาพนะครับผมนะฮะบดบังหมดเลยนะครับผมนะมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นแถมตกปลาเนี่ยนะครับผมนะทำให้ปลาบางชนิดนะครับผมนะตกปลาได้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะว่าบางทีแบบมันชอบฤดูฝนหรือชอบตอนที่ฝนตกนะครับ4ก็คือสภาพอากาศแบบว่าเป็นหมอกนั่นเองนะครับผมนะก็คือทำให้ทัศนียภาพนะครับผมนะในการมองเห็นเนี่ยเบาบางลงนะครับผมนะทำให้เรารู้สึกว่ามันฝ้ามันฟางมองอะไรไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเห็นอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเหมือนจะรู้มาว่านะครับผมนะทำให้เรารู้สึกว่าตกปลาตัวใหญ่หรือว่าตกปลาปีศาจหรือตกปลาอะไรที่มันแบบว่าหายากๆนะครับผมนะในช่วงของฤดูหมอกนั่นเองหรือว่าสภาพอากาศที่มันเป็นหมอกนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะจริงไม่จริงไม่รู้นะ ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับสภาพอากาศสุดท้ายนะผมนะก็คือเรื่องของลมแรงนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีคลื่นลมพัดแรงอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะไม่มีเอฟเฟกต์เสริมใดๆนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.